จุดพลิกผันของเรื่องกองทัพร่างโคลนที่จะมาเป็นกองกำลังสำคัญของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางในการต่อสู้กับฝั่งรัฐบาลโลกสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยก็สำหรับเนื้อเรื่องวันพีชในตอนนี้นะครับยิ่งดูมันยิ่งเข้มข้นเหลือเกินนะครับซึ่งในตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่ในภาคนะครับของวิทยาศาสตร์อย่างเต็มตัวเพราะเราได้เห็นนะครับสิ่งประดิษฐ์ต่างๆของเวก้าพังมากมายเลยนะครับที่มันล้ำยุคสุดๆเลยและสิ่งที่มันน่าสนใจที่สุดในตอนนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นนะครับเกี่ยวกับการสร้างร่างโคลนนะครับโดยดร.เวก้าพังซึ่งหลังจากที่มีการเปิดเผยว่าสตุซี่นั้นเป็นร่างโคลนของมิสบักกินนะครับจึงทำให้เนื้อเรื่องของวันพีซต่อไปเนี่ยมันก็สามารถเป็นอะไรได้หมดแล้วนะครับเพราะเรานั้นก็ไม่รู้นะครับว่าร่างโคลนนั้นมันมีอีกจำนวนเท่าไหร่นะครับและมีการเปิดเผยเรื่องราวนะครับของเอ็ดเวิร์ดวีวิลด้วยจึงทำให้นะครับเรื่องราวในตอนนี้เนี่ยร่างโคลนเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่มันสำคัญและน่าจะเป็นตัวดำเนินเนื้อเรื่องนะครับต่อไปในอนาคตของวันพีซอย่างแกนหลักแน่ๆนะครับอันนี้ยังไม่รวมเซราฟิมด้วยนะเพราะเซราฟิมจริงๆเนี่ยจะนับว่าเป็นร่างโคลนก็ได้นะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับอาจจะเป็นอนาคตที่สำคัญที่จะเป็นการเสริมสร้างกองทัพกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางในการต่อสู้นะครับกับฝั่งรัฐบาลโลกก็ได้วันนี้ก็เลยจะมาพูดเกี่ยวกับประเด็นนี้แบบจัดเต็มแต่ก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบเต็มๆอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณด้วยเชื่อว่าหลายท่านนั้นที่รับชมช่องผมมาหลายปีนะครับบางคนเนี่ยก็กำลังเข้ามหาลัยนะครับหรือกำลังทำงานอยู่อยากจะได้รถมือสองดีๆราคาไม่แพงมั่นใจในคุณภาพวันนี้ผมมีสปอนเซอร์สนับสนุนก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนจาก SIA สยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆใครก็ประมูลได้มีรถมือสองมากกว่า 4,000 คันต่อเดือนซื้อไปใช้ก็ได้ซื้อไปขายก็ดีก็แน่นอนนะครับสำหรับร่างโคลนในเรื่องวันพีชนั้นจริงๆเนี่ยมันไม่ได้เพิ่งมามีนะมันก็มีมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับก็พ่อของซันจินี่แหละอย่างวินสโมกจัดก็เคยสร้างร่างโคลนนะครับโดยจะเป็นร่างโคลนของทหารนะครับของเจอมาซึ่งโดยส่วนตัวเชื่อว่าก็คงจะไม่ได้มีคุณภาพที่มันดีมากเพียงพอนะครับเทียบเท่ากับร่างโคลนที่สร้างโดยดร.เวก้าพังเพราะเราก็เห็นตัวอย่างก่อนหน้านี้แล้วไอคนที่อยู่หน่วยแมสคนอื่นนั้นนะครับที่แบบเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับพอสร้างสิ่งประดิษฐ์ต่างๆอะไรมาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ได้มีคุณภาพดีนะครับเท่ากับเวก้าพังอย่างเจ้าซีซ่าคราวอย่างเงี้ยสร้างผลปีศาจเทียมขึ้นมานะครับก็ดูดิใช้ได้บ้างไม่ได้บ้างออกแนวกลางๆเลยด้วยซ้ำจึงทำให้ถ้าจะไปหวังนะครับว่าไอ้ร่างโคลนของวินสโมกจัดนั้นจะดีๆเนี่ยก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะครับก็เลยทำให้ถ้าพูดถึงร่างโคลนที่มัน is real จริงๆที่มันดีของจริงเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นสำหรับร่างโคลนนะครับที่ประสบความสำเร็จเป็นตัวแรกนะครับอย่างมิสบักกิงแฮมสตุซี่ซึ่งเราก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าสตุซี่นั้นก็เป็นอะไรที่มันโหดมากเลยนะกับความสามารถของเธอนะครับซึ่งแน่นอนสตุซี่นั้นมันเหมือนเป็นตัวแรกที่ทำสำเร็จนะครับจึงทำให้มันก็มีโอกาสสูงที่จะมีตัวที่2ตัวที่3ออกมาในอนาคตและตัวที่2ตัวที่3นั้นก็น่าจะเป็นร่างโคลนนะครับที่ถูกสร้างขึ้นมาจากต้นแบบนะครับที่มันโหดไปกว่ามิสบักกินแน่นอนนะครับยกตัวอย่างง่ายๆนะครับดูเหมือนว่าช่องของเรื่องในตอนนี้เนี่ยจะพยายามบอกแหละครับว่าทางด้านของเอ็ดเวิร์ดวีวิลนั้นน่าจะเป็นหนึ่งในร่างโคลนของหนวดขาวนะครับเพราะแหมมันก็ชงมาสว่านเจี๊ยบขนาดนี้ตอนก่อนหน้ามีการเปิดเผยว่าสตูซี่นั้นเป็นร่างโคลนพอตอนต่อมานะครับมีการเปิดเผยแหละครับว่าทางด้านของเอ็ดเวิร์ดวีวิลนั้นถูกฝั่งรัฐบาลโลกจับตัวไป และทางด้านของมิสปักกินผู้เป็นแม่นั้นก็ยืนยันแหละครับว่าถ้าเองสงสัยมากเนี่ยว่าทางด้านเอ็ดเวิร์ดวีวิลนั้นเป็นลูกชายของฉันหรือเปล่าก็ลองไปถามเวก้าพังดูสิอันนี้เนี่ยมันก็เหมือนเป็นการยืนยันไปไกลๆแล้วแหละครับว่ายังไงก็แล้วแต่ไม่มากไม่น้อยนะครับเอ็ดเวิร์ดวีวิลนั้นมีโอกาสเป็นร่างโคลนนะครับที่มาจากสายเลือดของหนวดขาวนะครับก็เลยทำให้มันก็เหมือนเป็นสมบัติละกันของหนวดขาวชิ้นหนึ่งที่หลงเหลือเอาไว้นะครับไอ้นี่แหละเป็นจุดที่มันน่าสนใจมากๆเลยนะครับซึ่งไอ้ประเด็นที่ว่าแล้วทำไมเอ็ดเวิร์ดวีวิลเนี่ยมันกระจอกจังเลยแพ้พลเรือเอกก็ต้องพูดก่อนละกันนะครับว่าพลเรือเอกของวันพีซนั้นไม่ธรรมดามันเก่งแน่นอนมันไม่แปลกนะครับที่เอ็ดเวิร์ดวีวิลนั้นจะถูกจับตัวไปและจริงๆแล้วเนี่ยพี่แกนั้นก็ปกป้องหมู่บ้านด้วยนะโดนรุมตั้งหลายคนนะครับมันก็โอกาสยากนะที่สามารถต่อกรนะครับกับคนระดับพลเรือเอกของกองทัพเรือได้อันนี้ไม่แปลกเลยนะครับแต่ในท้ายที่สุดแล้วอย่างที่พูดไปแหละครับว่าไอเนี่ยเป็นจุดที่สำคัญมากๆเลยนะครับว่าการที่เวก้าพังนั้นจะเริ่มก่อร่างสร้างตนนะครับในการต่อสู้กับฝั่งรัฐบาลโลกเขานั้นนะครับก็ต้องเก็บไม้ตายลับของตัวเองเอาไว้ซึ่งก็ดูเหมือนว่าร่างโคลนนั้นจะเป็นไม้ตายลับนะครับของเวก้าพังนี่แหละซึ่งก็เชื่อว่าการสร้างเซราฟิมนี้นะครับมันก็มีต้นแบบมาจากร่างโคลนนี่แหละพอเราลองสังเกตดูดีๆนะเซราฟิมนั้นก็แทบไม่ได้แตกต่างจากร่างโคลนเลยนะครับแต่ว่าเป็นการสร้างขึ้นมาใหม่นะครับและความน่ากลัวของเซราฟิมมันสามารถพัฒนาขึ้นได้นะครับเมื่อเติบโตขึ้นนะครับเราก็เลยจะเห็นใช่ไหมเซราฟิมนั้นก็จะมีความคล้ายคลึงจริงๆก็ก๊อปปี้มาเลยโคลนมาเลยจากพวกเจ็ดเทพโจรสลัดนะครับซึ่งอันนี้แหละเป็นสิ่งที่น่ากลัวของเซราฟิมซึ่งเราก็ไม่รู้นะว่าเวก้าพังนะเนี่ยมีการโคลนนะครับคนเนี่ยที่มันนอกเหนือนะครับไปกว่าพวกเจ็ดเทพโจรสลัดหรือเปล่าอาจจะเป็นฝั่งพลเรือเอกก็ยังสามารถโคลนได้เลยด้วยซ้ำนะครับซึ่งถามว่ารัฐบาลโลกจะยินยอมไหมผมว่ามันก็ควรยินยอมนะเพราะในท้ายที่สุดเซราฟิมที่ถูกสร้างมานี้นะครับก็ล้วนแล้วแต่เป็นอาวุธนะครับที่ฝั่งรัฐบาลโลกนั้นสามารถใช้ได้ทั้งนั้นซึ่งอันนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่สำคัญเมื่อเวก้าพังในตอนนี้อยู่ฝั่งของลูฟี่แล้วใช่ไหมหากพวกเขานั้นสามารถรอดไปได้นะครับจากเกาะเอ็กเฮดในตอนนี้นะครับมันก็มีโอกาสที่จะมีเซราฟิมตัวใหม่นะครับที่เวก้าพังนั้นอาจจะซ่อนเอาไว้หรือนะครับเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่เป็นร่างโคลนนี่แหละที่เวก้าพังนั้นนะครับได้สร้างเอาไว้แบบว่าประมาณแบบเป็นไม้ตายลับของตัวเองที่จะเก็บไว้นะครับในการเป็นกองทัพนะครับให้กับกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางในการต่อสู้กับฝั่งรัฐบาลโลกเพราะแววในตอนนี้นะครับเซราฟิมตัวอื่นพวกจินเบมีฮอคหรือว่าแฮนค็อกนั้นน่าจะถูกฝั่งรัฐบาลโลกควบคุมนะครับเพราะว่า5ผู้เฒ่านั้นจะมีอำนาจในการควบคุมนะครับสูงไปกว่าเวก้าพังจึงทำให้มันต้องมีกองทัพโคลนพวกนี้นี่แหละในการสู้นะครับกับพวกเซราฟิมเพราะแน่นอนหากศึกใหญ่นะครับพวกแบบว่าลูกเรือกลุ่มหมวกฟางไปสู้กับเซราฟิมหมดเลยและใครจะไปต่อกรกับพลเรือโทพลเรือเอกถูกไหมล่ะจึงทำให้นะครับมันจะต้องมีร่างโคลนนี่แหละในการไปต่อสู้นะครับซึ่งมันก็จะมีโอกาสสูงมากๆที่จะมีร่างโคลนนะครับที่ถูกสร้างมานะครับจากโจรสลัดในตำนานก่อนหน้านี้ก็เป็นไปได้นะครับและอย่าลืมแล้วกันนะครับว่าพอมีร่างโคลนแล้วเนี่ยต่อไม่ให้ร่างโคลนนั้นจะเป็นกองทัพนะครับที่เวก้าพังสร้างมาเยอะๆก็ตามทีการมีร่างโคลน 2-3 ตัวนั้นนะครับก็มีประโยชน์มากๆในการสอดแนมเข้าไปหรือนะครับใช้ประโยชน์จากความสามารถนะครับจากโจรสลัดในตำนานก่อนหน้านี้ก็เหมือนที่เวก้าพังนั้นใช้ประโยชน์นะครับจากความสามารถของมิสปักกินนะครับหรือว่าสตุซี่นี่แหละในการที่เป็นแบบว่าแวมไพร์ใช่ไหมกัดและคนจะสลบได้จึงทำให้นะครับมันมีโอกาสที่จะได้เห็นนะครับพลังความสามารถแปลกๆนะครับที่ถูกยัดก็ใส่ร่างโคลนในอนาคตและจริงๆแล้วนะครับถ้าหากเอ็ดเวิร์ดวีวิลนั้นเป็นร่างโคลนจริงๆนะครับเท่ากับว่านะครับไอ้โปรเจกต์ร่างโคลนนี้เนี่ยมันก็จะถูกปิดบังไว้นะครับไม่ให้รัฐบาลโลกรับรู้ใช่ไหม ซึ่งจุดนี้ก็เป็นจุดที่สำคัญนะครับว่าทำไมกันนะครับทางด้านของเวก้าพังนั้นถึงสร้างร่างโคลนนะครับอย่างเอ็ดเวิร์ดวีวิลขึ้นมานะครับจากต้นแบบจากหนวดขาวและถ้าสร้างมาแล้วจริงๆทำไมนะครับเอ็ดเวิร์ดวีวิลนั้นนะครับถึงไม่ได้อยู่ภายใต้การควบคุมนะครับของเวก้าพังนะครับเท่ากับว่าร่างโคลนนี้เนี่ยมันมีชีวิตจิตใจของตนเองสิซึ่งมันก็จะมีความน่ากลัวนะอย่างเซราฟิมเนี่ยมันยังมีชีวิตจิตใจของตัวเองในบางส่วนเลยนะอย่างเช่นการต่อสู้นั้นไม่ต้องไป control เซราฟิมนั้นสามารถ control ตัวเองนะครับในการต่อสู้ได้ซึ่งมันก็ไม่ได้มีอะไรรับรองเหมือนกันนะว่าไอ้พวกเซราฟิมพวกนี้เนี่ยจะมีจิตใจของตนเองนะครับและในท้ายที่สุดก็จะควบคุมตนเองแทนนะครับโดยที่ไม่เป็นเบี้ยล่างของใครนะครับอย่างล่าสุดเนี่ยอย่างร่างโคลนอย่างสตูซี่นั้นก็เรียกได้ว่ามีจิตใจนะครับเป็นของตัวเองแล้วแทบ 100% ซึ่งอย่างที่ผมพูดไปแหละครับว่าพอมีร่างโคลนในเรื่องวันพีชแล้วความอันตรายต่างๆในเรื่องมันก็เยอะมากยิ่งขึ้นเพราะเราก็ไม่รู้ไงว่ามันมีตัวละครไหนบ้างในเรื่องนะครับที่เป็นร่างโคลนที่ถูกสร้างขึ้นมานะครับโดยเวก้าพังเพราะขนาดสตูซี่ยังเป็นร่างโคลนได้เลยนะครับตอนนี้เดินไปไหนนะครับเผื่อจะมีร่างโคลนของใครนะครับที่แฝงตัวอยู่ในหลายสถานที่ก็เป็นไปได้นะครับซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่สำคัญมากๆส่วนประเด็นที่หลายคนสงสัยว่าหรือว่าลูฟี่นั้นจะเป็นร่างโคลนที่เวก้าพังสร้างขึ้นมาหรือเปล่าโดยส่วนตัวผมไม่ซื้อไอเดียนี้นะเพราะหากลูฟี่เป็นร่างโคลนจริงๆนะครับมันไม่ค่อย impact สักเท่าไหร่นะครับกับตัวเอกของเรื่องที่เป็นร่างโคลนที่ถูกสร้างขึ้นมาเมื่อเปรียบเทียบนะครับกับเป็นลูกนะครับของดราก้อนหัวหน้าคณะปฏิวัติจริงๆนะเป็นหลานของกราฟอันนั้นเนี่ยมันดูยิ่งใหญ่มากกว่าในท้ายที่สุดแล้วเชื่อว่าในอนาคตนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเซราฟิมหรือว่าร่างโคลนก็แล้วแต่พวกนี้จะเป็นตัวนะครับที่มีบทบาทที่สำคัญสุดๆเลยในเรื่องวันพีชในอนาคตแน่นอนซึ่งเผลอๆอาจจะเป็นฝั่งเดียวกับพวกลูฟี่แล้วนะครับในการสร้างกองทัพในการไปต่อสู้ไม่ว่าจะเป็นกับฝั่งหนวดดำหรือฝั่งรัฐบาลโลกเองเพราะในท้ายที่สุดแล้วนะครับการมีกองทัพร่างโคลนเนี่ยก็เป็นจุดที่สำคัญเหมือนกันนะในการต่อสู้ในอนาคตนะครับจะให้พี่ฟี่ของเราลุยเดี่ยวปะทะกับคนเรือนหมื่นเรือนแสนมันก็ใช่เรื่องใช่ไหมมันก็ต้องมีคนในการทุ่นแรงพี่แกหน่อยนะครับจึงทำให้ร่างโคลนนั้นอาจจะเป็นคำตอบที่สำคัญนะครับในการสร้างกองทัพกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางให้มันยิ่งใหญ่มากยิ่งขึ้นในอนาคตและเพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้างคิดว่าจะมีกองทัพร่างโคลนหรือว่าเซราฟิมนั้นมาเข้าร่วมกับกลุ่มหมวกฟางเนี่ยจะเป็นใครก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้เลยนะครับเพราะในท้ายที่สุดแล้วถ้าจะมีเซราฟิมหรือว่าร่างโคลนมาช่วยเหลือกลุ่มหมวกฟางนะครับยังไงก็แล้วแต่พวกนี้จะเป็นกำลังสำคัญของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางแน่นอนในการต่อสู้ก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับและเหมือนเดิมหากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณนะครับอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์มาสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ